สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้บีก็สิพาไปเที่ยว อ่า บ้านพักร้อนของแม่อ่าของแม่ย่าเนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นแบบว่าเป็นบ้านคอนเทนเนอร์เนาะจ้ะก็สิอยู่ริมแม่น้ำเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะว่าเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้ก็อยู่อังกฤษอากาศดีค่ะเบิ่งให้เบิ่ง แดด แดดแบบ อากาศคือดีมากค่ะมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็สิแต่งหน้าหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะก็จั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้ดอกไม้นะคะวันนี้วะมาสวนดอกไม้ค่ะ ค่ะนี่ก็ถึงแล้วนะคะก็สิเป็นประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งรอบๆช่วงนี้หญ้าก็สิขึ้นหลายแหน่เนาะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นช่วงฝนเนาะจ๊ะเพิ่ง เซา เซาฝนไป อันนี้อันนี้เป็นของแม่ย่าเนาะจ๊ะ ก็สิรกๆแหน่เพราะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้มาพี้โดนแล้วเนาะ ทางพี้ก็เป็นคนเขาเฮ็ด จัดของเขาเนาะจ๊ะเนาะ เราสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งเด้อจ้ะ ค่ะพอฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ก็สิเป็นแม่น้ำเนาะจ๊ะเนาะต้องข้าม เราก็สิจอดรถไว้ฝั่งพู้นเนาะเอาเราก็ต้อง ข้ามกับเรือมาเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนที่ว่าข้ามกลับเนาะ เมื่อกี้นี้ถือของมาหลายก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอจ้ะ เบิ่ง ทางพู้นเขาก็สิพาหมา พาหมาพาอิหยังมาเล่นเดินเล่นเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เป็น เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วจ้ะเขาก็สิย่างออกมาเล่นหลายเติบอยู่ อันนี้ก็เริ่มใส่หมวกแล้วจ้ะนะเพราะว่าร้อน <laughs> ให้เบิ่งรอบๆค่ะ เราจะเห็นเบิ่งทางย่างขึ้นไปนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้เนาะปกติสิสวยค่ะย่าง โอ้ยหญ้าหลาย จะเป็นประมาณนี้ ทางย่างขึ้นไปนะส่วนมากเขาก็จัดใครจัดมันเนาะจ้ะ อันนี้บีก็ขึ้นมาอยู่ตรงที่ว่า เป็นบ้านพักของแม่เนาะ มองลงไปก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ เมื่อกี้บียืนตรงนั้น หมา ค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งตรงนี้นะจ๊ะข้างหน้านี่ครับแม่ก็สิจัดเป็นจั่งซี้เนาะจ๊ะเนาะ โอ้ยมันซูมตัวนี้ นี่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปมองนั่งเล่นค่ะ ค่ะพอเราเดินขึ้นมาจากทางตรงนั้นแล้วจ้ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจะให้เบิ่งอันนี้บ้านนี้เฮ็ดมาจากบ้านคอนเทนเนอร์เนาะจ้ะ นี่จ้ะ รอบๆก็สิเป็นมีแต่บ้านคอนเทนเนอร์ทั้งนั้นเลยค่ะแปลว่าให้เขามา มาอยู่แบบ holiday เนาะจ้ะ เราไปสิพาย่างไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปสิพาไปเบิ่งในห้องแม่เนาะจ้ะเนาะเอ้ยในบ้านเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเนาะจ้ะ วิวสวยค่ะทางนี้ เห็นบ่ หมวกก็สิปลิว ขออภัยด้วยจ้ะหมวกสิปลิวเลยถอดหมวกก่อน ให้เบิ่ง ทางนี้เขาค่อนข้างเป็นมิตรกันเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่มาอยู่พี้เอ่อแม่ย่าเนาะจ้ะ เพิ่นก็รู้จักคนหลายๆคนเนาะ เขาก็ คุยกัน สนิทกันจ้ะ ส่วนมากทางนี้จะเป็นคนที่ว่ามาจากทางอัน เพิ่นหยัง อ่ามามามาแต่ทาง ลอนดอนเนาะจ้ะ แบบมามาทั่วๆประเทศเนาะ มันก็สิมาพักร้อนพักหยังเพราะว่าส่วนมากคนอังกฤษเขาสิมักแบบมักมักหาหม้องอยู่ที่มันติดกับแม่น้ำเนาะจ้ะ อันนี้ก็ติดกับแม่น้ำแล้วไปใช้เบิ่ง ให้เบิ่งเบิ่งวิวข้างหลังเนาะ เห็นบ่ หลังนี้สวยค่ะ อันนี้ก็หลังคาต่อหลังก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่น สองหมื่นสามปอนด์นะจ๊ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ล้าน ล้านกว่าๆค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าแปลเป็นเงินไทยเนาะ นี่ก็มีเขาเขาก็ ทำความสะอาดเขาเนาะ เสียงดังเด้อจ้ะขอโทษทีค่ะ ค่ะตอนนี้บีสิพาย่างลงไปเบิ่งเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่ บรรยากาศดีดีเด้อ นี่ก็ถือหมวกไปนำเด้อบัดนี้ ใส่หมวกไปย้านเพื่อนๆบ่เห็นเห็นวิวเห็นหยังเนาะจ้ะ ทางพุ่นเขาสิให้เบิ่ง ทางหลังพุ่นค่ะก็สิเป็นเขาสิเป็นคาเฟเนาะ เป็นแบบร้านอาหาร ให้คนมานั่งจั่งซี้เนาะ เราสิให้เบิ่ง วิว ของแม่ย่าของแม่ย่าก็ย่างลงไปทางพุ่นเนาะจ้ะเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเนาะทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางเรือ ที่ว่าย่างไปเฮาเวเวลาเราสิกลับจั่งซี้เนาะก็จะต้องย่างไอ้ต้องขึ้นเรือไป เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะจ้ะ เห็นเพื่อนๆเห็นเรือบ่จ้ะตรงพุ่นเห็นบ่นี่ ตอนที่ว่าถ้าถ้าบีสิกลับบีก็ต้องขึ้นทางนั้นเนาะ ทางพุ่นก็จะเป็นทางจอดรถจ้ะ เราสิให้เบิ่งหันไปเรื่อยๆเนาะ เห็นบ่ทางพุ่นก็เขาก็สิมีโต๊ะโต๊ะนั่งแยก แบบว่าทานอาหารนั่งดื่มหยังซี้เนาะ ทางพุ่นก็สิเป็น หม้องจัดงานจัดหยังเนาะจ้ะแต่ก่อนนี่ ช่วงบ่มีโควิดเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีดีค่ะตอนนี้กำลังสิย่างกลับไปหาไปบ้านแม่ย่าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันบ่ค่อยมีหยังมันร้อนย่าเพิ่นกลับมามาเบิ่งซื่อๆเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาประมาณเท่าใดล่ะอุ๊ยขอโทษเด้อจ้ะย่าเพิ่นบ่ได้มาก็เป็นเดือนละเพิ่นว่าเพิ่นสิมาปลูกเพิ่นสิมาปลูกดอกไม้เพิ่นว่านะต้นไม้ใหญ่ใหญ่เบิ่งให้เบิ่งเห็นบ่คะร้อนเด้อบัดนี้ค่ะเพราะสมมุติว่าบีพาเข้าไปเบิ่งในบ้านเบิ่งหยังเสร็จแล้วเนาะบีก็สิพาไปเบิ่งอันพาย่างเข้าไปเบิ่งในเมืองเนาะจ้ะมันสิเป็นจั่งใดผมก็สิฟูแหน่เด้อบัดนี้ใส่หมวกถอดแล้วถอดอีกอยู่เราสิให้เบิ่งข้างหลังเห็นบ่วิวเขางามงามค่ะแบบเป็นที่พักร้อนเนาะจ้ะเนาะส่วนมากประเทศอังกฤษมันก็สิมีแต่อากาศหนาวๆเนาะจ้ะนะพอที่นี่เพิ่นเพิ่นมาซื้อจั่งซี้ไว้ก็เพราะว่ายามแบบเบื่อๆอยู่บ้านซี้เพิ่นก็ออกมานั่งเล่นมาเบิ่งอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะก็วิวงามค่ะแต่ที่นี่ก็จะให้เบิ่งแม่น้ำอันนี้แม่น้ำก็ขึ้นใส่แม่น้ำแม่น้ำเขาก็สิมีมีเรือมาเรื่อยๆเนาะจ้ะเขาก็นั่งเบิ่งเรือได้เพราะว่าทางนี้เขามักเขามักเดินทางเดินเดินทางทางเรือกันเนาะลางเทื่อก็สิมีพวกอันเด็กนักเรียนมาหัดว่ายน้ำว่ายหยังซี้เนาะเขาก็มาทางนี้กันเนาะจ้ะเนาะก็โอ้มันก็ย้อนแสงถ้าดำก็ขออภัยเด้อจ้ะเพราะย่างย่างกลับย้อนแสงเนาะทางพี่หน้าก็สิดำแต่หันไปทางพี่หน้าก็สิขาวเลยค่ะก็สิแตกต่างกันแต่เห็นหน้าดำกันดีกว่าเนาะ <laughs> เพราะว่าต้องย่างกลับค่ะพยายามสิบ่เว้าเร็วปานใดเพราะว่ายามเว้าเร็วแล้วลิ้นรัวย้านเพื่อนๆฟังบ่ทันฟังบ่รู้เรื่องเนาะจ้ะเนาะก็ถึงแล้วค่ะใส่เบิ่งข้างหลัง <laughs> นี่กำลังย่างลุยทางขึ้นมาเห็นบ่สิขึ้นเนินขึ้นมาโอ้ถึงแล้วเมื่อยสิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวสิขอแม่ย่าก่อนเนาะว่าสิขอถ่ายข้างในเพิ่นสิให้บ่ขอนั่งพักเมื่อยก่อนจักคราวก่อนเด้อจ้ะกินน้ำก่อนว่าหั้นนี่ย่างไกลเติบจ้ะครับตอนนี้ก็ปกติวีก็สิพักยามยามมาจั่งซี้เนาะวีก็สิมักมานั่งตรงนี้เนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศมันดีเนาะจ้ะแล้วก็ดื่มทีจั่งซี้แต่ว่ามื้อนี้ร้อนคักค่ะมื้อนี้แบบตอนนี้น่าสิเป็นประมาณสิบหก สิบหกเอ่อองศาแต่ว่าค่อนข้างร้อนเนาะจ้ะสำหรับบีเนาะ หรือว่าชินหรือว่าชินกับการอยู่หนาวๆก็บ่รู้ปกติเราก็สิมีที่มีหยังจั่งซี้เนาะ มันก็ถ้าร้อนร้อนสิก็ต้องเป็นนั่งจิบเบียร์ค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะว่าข้างในข้างในสิเป็นจั่งใดว่าแม่แม่ย่าเพิ่นเฮ็ดหยังบ่รู้ค่ะเลยให้เพิ่นเฮ็ดไปก่อน เดี๋ยวสิค่อยสิขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วสิให้เบิ่งวิวค่ะ อันนี้ก็จากตรงที่ว่าบีนั่งอยู่เนาะ หันไปก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ วิวสวย เห็นบ่ อันนี้ข้างหลังตรงนี้ก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะ โอ้หน้าใหญ่ ว่าจ้ะเห็นบ่เขาก็สิมาเฮ็ดเล่นกันซี้เนาะ พายเรือ เป็นตาม่วนดีค่ะ แต่ว่าบีก็ย้านเนาะน้ำนี่ค่อนข้างค่อนข้างเย็นค่ะ ฝั่งนี้ล่ะ เขาก็ไปเป็นแก๊งเป็นหมู่กันค่ะก็คุยกันแจ๋วๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะจ้ะข้างในประตูก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ พาเดินเข้าไปเบิ่ง มีบันไดจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ พาเดินขึ้นไป อันนี้ข้างในก็สิเป็นแต่ของแม่ย่านะจ๊ะเพิ่นมักสีม่วงเนาะจ้ะเนาะ ใส่เบิ่งเด้อ อันนี้สิเป็นเครื่องเฮ็ดน้ำแข็งจ้ะ สองเครื่องนี่ มันซูมบ่ หันมาทางนี้เนาะจ้ะ สิเป็นครัวน้อยๆเนาะ ครัวน้อยๆแม่ย่าเพิ่นก็ เพิ่นก็มีปาร์ตี้กับหมู่เพิ่นเนาะของก็เลยหลายนะจ๊ะ นี่ แก้ว กินกาแฟ ของในนี่เห็นว่าจะส่วนมากก็สิเป็นสีม่วงๆเนาะจ๊ะเนาะอันนี้ขออนุญาตแม่เนาะเพิ่นก็ให้เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดเพราะว่า เฮ็ดได้ทุกอย่างจ้ะแม่ย่าตามใจเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เป็น พวกทีพวกขนมเนาะจ๊ะ ค่ะก็สิพามาเบิ่งตู้นี้เนาะ กล่องมันก็เป็นสีม่วงๆก็นี่ก็สิเป็นหม้องเก็บแก้วเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นเตาน้อยๆค่ะ เตาอบเตาหยังเตาเตาแก๊สเนาะข้างล่างนี่ก็เป็นเตาอบเนาะจ๊ะเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ พอหันออกมาทางประตูเนาะทางเราหันมาทางซ้ายมือสิเป็นโซฟาน้อยๆเนาะจ๊ะแบบนี้ โซฟาโทรโทรทัศน์น้อยๆอันนี้ย่าเพิ่นก็ตกแต่งเองเนาะเพิ่นเพิ่นมักหงส์เพิ่นมักหงส์เนาะจ้ะแล้วก็มักสีม่วงเพิ่นก็หาของมาตกแต่งเอาจ้ะก็สิเป็นประมาณนี้ ให้เบิ่งเนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราตกแต่งเอาเองเนาะจ้ะเนาะ มักแบบใดก็ตกแต่งเอาแบบนั้นเนาะ นี่ก็เป็นประมาณนี้จ้ะตรงนี้เราก็สิเห็นแม่น้ำ สิเป็นบรรยากาศดีไปเลยค่ะ ใช่เบิ่ง เห็นนางบีบ่คะ <laughs> อันนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ให้เบิ่ง มันบ่ได้มีแค่นี้นะจ๊ะถ้าว่าเราย่างเข้าไปข้างในก็สิเป็นห้องน้ำเนาะเราสิพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างใน นี่ก็ห้องน้ำเนาะจ้ะ โอ้ย มันค่อนข้างน้อยเนาะจ้ะเนาะเป็นห้องอาบน้ำเนาะจ้ะคือในนี่มีครบมีครบซุอย่างเลยเนาะจ้ะเนาะ ค่ะพอที่นี่เราก็มาเบิ่งทางนี้กัน ทางนี้ก็จะเป็นห้อง มีสองห้องนอนเนาะจ้ะเราก็ตกแต่งเอาแต่ว่าย่าเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะเพิ่นก็เอาของมาไว้ จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะก็บ่อยากให้เขาไปเบิ่งหลาย เดี๋ยวเอาแค่นี้ก็พอแล้วก็นี่ก็เป็นห้องนอนเนาะจ้ะ ห้องนอนห้องนี้ก็ เป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสักพักบีก็สิไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งว่าไอ้ตอนข้ามมานี่ข้ามจั่งใดเนาะเพราะว่ามันต้องข้ามมากับเรือเนาะจ้ะเนาะก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะตอนนี้บีกำลังย่างย่างกลับไปทางเรือเนาะจ้ะก็ว่า สิย่างไปเที่ยว อันในเมืองเนาะก็บ่ได้ในเมืองหรอกก็สิประมาณว่า ในหมู่บ้านเนาะจ้ะเขาก็สิมีห้างมีหยังเนาะ ก็ ก็สิพาไปเบิ่ง อ่ารอบๆนำเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสวยค่ะแบบ มันเป็นเมืองที่สวยค่ะแต่สิพาไปเบิ่งเนาะก็สิเฮ็ดเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งเนาะจ้ะแต่ว่าสิเป็นคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้แค่พามาเบิ่งแบบที่พักของแม่แม่ย่าซื่อๆเนาะจ้ะเนาะถ้าอยากเบิ่งอีกก็ต้องรอต้องรอ อี พี หน้าเนาะจ้ะเนาะ ค่ะก็ กำลังสิไป เรือก็อยู่ฝั่งพุ่นแล้ว ถ้าสมมุติว่าเป็นสมาชิกของเขาหรือว่าซื้อหยังซี้เขาสิบ่ได้เสียตังค์เนาะจ้ะแต่ว่า ถ้าแบบว่าเป็นคนปกติที่ว่าบ่ได้อันนี้บ่ได้แบบว่าซื้อหรือว่าเป็นสมาชิกเขาต้องเสียตังค์ข้ามเนาะจ้ะ ข้ามเทื่อนึงเนี่ยอยู่ประมาณร้อยหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้าถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยหนึ่งเนาะจ้ะก็ค่อนข้างแพงแค่ว่าข้ามแม่น้ำน้อยๆซื่อๆเนาะ ค่ะ นี่ก็ต้องยืนรอเบิ่งว่าเขาสิมารับบ่เพราะว่าต้อง ต้องยืนรอเขามารับเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเมื่อย ย่างมาซื่อๆก็เมื่อยมันเป็นมันเป็นเนินแหมจ้ะเห็นบ่มันเป็นเนินย่างขึ้นลง ขึ้นลงเนินเมื่อย แม่ย่าก็บอกนะจ๊ะว่าถ้าถ้ามีปัญหาก็ต้องก็โทรโทรหาเพิ่นเนาะเพราะว่า เพิ่นซื้อเพิ่นซื้ออัน ซื้อบ้านอยู่ทางนี้มันก็ต้องเป็นแบบสิทธิ์ของเขานะจ๊ะ เดี๋ยวไปยืนรอกันเด้อ รอกันประมาณนี้นะจ๊ะ มาเห็นคนมาหาเลย อัน คนนั้นเขาจะอยู่ข้างในพูนกำลังย่างมา
Smile for the camera, Ant. <laughs>
<laughs> ก็สิมาประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะเขาก็สิมารับประมาณนี้เนาะ
Hi.
Hey, uh,
You buggered already, Auntie?
thank you.
Okay.
ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ๊ะ
No, we ain't on.
อันนั้นก็เป็นเรือเนาะจ๊ะที่ว่าเขาเขามักออกไปเที่ยวกันเนาะจ๊ะ เป็น
Oh, it's alright.
ทางพุ่นก็
He's bigger than us, then. I don't know about it. When I look round, I can't see which. All right. Nice to see you anyway.
Yeah, thank you.
All right, no worries.
Bye. ค่ะนี่ก็เป็นทางที่บีย่างไปเนาะจ้ะ เห็นบ่คลิปที่เราบอกว่าเขามาเฮ็ดเป็นอ่าคืออหย่างกำแพง นี่ นี่ก็เป็นกำแพง นี่ก็กำแพงดอกไม้เออต้นไม้เนาะจ้ะโอ้ยบักนกพุ่นนะ มีความอยากเป็นนางเอกมิวสิกค่ะ แต่ว่านกบินไปก่อน <laughs> ค่ะกะขามาแล้วเนาะเบิ่งประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะมาให้เบิ่งข้างนี้กะสิเป็นประมาณนี้เนาะใส่หมวกหน้าก็สิลายๆแหน่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าร้อนเนาะจ้ะกะพุ่นน่ะเบิ่งวิวข้างหลัง สวยบ่คะโอ้ยอยากเห็นหน้าอยากให้หน้าขาวๆเนี่ยเบิ่งค่ะ ค่ะจั่งใดกะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะกะสิเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งย่างไปเบิ่งในเมืองแหละแล้วก็ติดตาม อ่ารอชมคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ